พี่น้องทั้งหลายยิ่งชายทั่วทวน ผมขอเชิญชวนรวมทำบุญสุนทานทอดพระป่าบังสุกุลจีวรการแด่พระท่านเชิญผู้มีศรัทธา ถวายผ้า
ขอเชิญชวนพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคีในวันวิสาขบูชาณวัดหนองหมีตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุทั้งสิบพระองค์ซึ่งบรรจุไว้ในเจดีย์มหามงคลถือเป็นหลักสำคัญที่สุดในฐานะหลักประธานของวัดณศาลากลางน้ำภายในวัดหนองหมีขอเชิญชวนพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญสร้างกุฏิถวายพระสงฆ์สามสิบห้องศาลาหอฉันห้องน้ำห้องสุขาและปฏิสังขรณ์เสนาสนะภายในวัดหนองหมีสนใจร่วมทำบุญติดต่อสอบถามได้ที่ท่านพระครูจริยธรรมานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอสวนผึ้งเจ้าอาวาสวัดหนองหมีโทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ สอง สี่ สี่ ห้า เก้า หรือท่านพระประหลัดสมพงษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหนองหมีโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง แปด สอง อย่าลืมมาร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคีในวันวิสาขบูชาณวัดหนองหมีตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี
เครื่องอลังการบริบูรณ์ทุกอย่างเหมือนกับแม่นางชื่อวิสาขาเข้าของเงินทองเนื้องนองไหลมามีผู้อาสา เป็นบริวารมาฟังผมเล่าเรื่องเก่าเมื่อก่อนเป็นอุทาหรณ์เมื่อดึกดำบรรพ์ พระเจ้านันทราชองค์ราชัน เมื่อชาติก่อนนั้นเป็น กุดุมพี ท่านตัดไม้ขายแต่ไม่ทำลายป่าท่านเปี่ยม
ขอเชิญชวนพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคีในวันวิสาขบูชาณวัดหนองหมีตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุทั้ง สิบ พระองค์ ซึ่งบรรจุไว้ในเจดีย์มหามงคล ถือเป็นหลักสำคัญที่สุดในฐานะหลักประธานของวัด ณ ศาลากลางน้ำภายในวัดหนองหมี ขอเชิญชวนพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญสร้างกุฏิถวายพระสงฆ์ สามสิบ ห้อง ศาลาหอฉัน ห้องน้ำ ห้องสุขา และปฏิสังขรณ์เสนาสนะภายในวัดหนองหมี สนใจร่วมทำบุญติดต่อสอบถามได้ที่ท่านพระครูจริยธรรมานุรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอสวนผึ้ง เจ้าอาวาสวัดหนองหมี โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ สอง สี่ สี่ ห้า เก้า หรือท่านพระประหลัดสมพงษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหนองหมี โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง แปด สอง อย่าลืมมาร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคีในวันวิสาขบูชา ณ วัดหนองหมี ตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี
ขั้น อุดุมพี ตายจากชาตินั้นด้วยเดชะกุศลและผลบุญผลักดันจงมาฟังกันตอนสองต่อไป